เฮ้ยหลบไปหนู หลบไป หลบไป หลบไปเร็ว หลบไปรถมา หลบเร็ว
คุณหญิงมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เข้าใจที่ฉันบอกแล้วใช่ไหม
เรื่องแค่นี้เล็กน้อยขอรับคุณหญิง แต่กับผมไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยนะขอรับว่าจะมีโอกาสได้รับใช้คุณหญิงผู้สูงศักดิ์
ไม่ต้องพูดจาให้มันมากความ ทำตามที่ฉันบอกแล้วกัน
ขอรับ
เอ๊ะคุณหญิงระย้านี่ คุณหญิงระย้ามาที่นี่ทำไม
ป้ารู้จักด้วยเหรอ
ก็ข้าถามว่าคุณหญิงมาทำไม
คุณหญิงมีงานให้ฉันทำนิดหน่อย
เอ็งอย่าทำชนะไอ้คม
ป้าจะมาห้ามฉันทั้งที่ป้ายังไม่รู้เนี่ยนะว่าคุณหญิงเขาจะจ้างให้ฉันทำอะไร
ก็ข้ารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกเพราะข้าเคยรับใช้คุณหญิงมาก่อน
ของกินที่บ้านก็มีตั้งเยอะแยะจะอยากกินอะไรนักหนาต้องถ่อไปถึงตลาดเนี่ย
พี่ไม่ชอบเลยนะลุงที่ลุงพูดถึงท่านแบบนี้อ่ะ
ก็แล้วทำไมฉันจะด่าไม่ได้พวกมันไม่ใช่เจ้าชีวิตเราซะหน่อยพี่มั่น
แต่ท่านก็ให้ที่อยู่ที่กินที่ซุกหัวนอนแล้วนะลุง
เราก็ต้องทำงานแลกเอาไม่ใช่หรือใช่ว่าอยู่ๆมันจะเลี้ยงเราเฉยๆซะเมื่อไหร่
ลุงแต่พี่ว่ายังไงมันก็ไม่สมควรนะลุง โอ้ โอ้ลุง
หุบปากไปเลยพี่มั่นฉันรำคาญแล้ว
ลุงลุงเดี๋ยว ขอโทษนะจ๊ะป้า ลุง
พรุ่งนี้ฉันจะให้นางคนนั้นไปที่ตลาดแล้วจะมีคนของฉันไปด้วย สังเกตไม่ยากเพราะนางคนนั้นจะแต่งตัวดีเกินขี้ข้า จัดการให้มันสะสมกันแล้วกัน
นั่นมันลุงเมียไอ้พัน
จริงเลยคม
เรื่องคอขาดบาดตายแบบนี้ฉันจะมาล้อเล่นทำไมวะ
โอ้ยอีระย้ามันเร็วมาก
ไอ้พัน นางลุงเมียแกไปทำอะไรให้คุณนายมันโกรธนักหนาวะถึงได้ทำมาถึงเพียงนี้เนี่ย
เรื่องมันยาว เดี๋ยวไว้ข้าค่อยเล่าให้เองฟังแต่ตอนนี้เองทำตามที่ข้าบอกเข้าใจไหม เอง ไปเอาไอ้นางหนูยิ้มมา แล้วเองก็เอาเพื่อนของเองมาแล้วก็ลุมมัน เข้าใจไหม
ตามจองเวรไม่ให้เธอลืมฉัน ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ